ประเพณีต่างๆของหมู่บ้านหรือจะเป็นแต่ละจังหวัด ก็ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เราไปถ่ายทอดให้พี่น้อง ได้รับชมรับฟัง ได้รู้ได้เห็นไปด้วยกัน ช่องนี้ช่องที่มีสาระดีๆมีความรู้มากมายถ่ายทอดให้พี่น้อง ได้รับชมว่าจะเป็นประเพณีต่างๆมารวมอยู่ในช่อง ของเรา ตอนนี้ไม่ได้แยก ว่าวิดีโอคลิปวิดีโอต่างๆที่เราไม่ได้แยกออกเรามารวมไว้ในช่องเดียว ยังไงก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็คอมเมนต์เข้ามาถามไถ่เข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็น เป็นเกร็ดเกร็ดความรู้ต่างๆเครื่องยนต์กลไกที่มีปัญหาหรือว่า จะให้ ทางทีมงานช่างของเรา จะมาใช้บริการทางทีมงานช่างของเรา